อืม โซ่ อ่ะ โซ่ ดูนะครับ โซ่อ๋อนี่อ่อนไปหน่อย แสดงว่าความรักเราซึนี่ชักจะจืดจางแล้วนะ นี่ โซ่ นะครับ โซ่เนี่ย ก็คือเส้นที่เราจะต้องเขียนแล้วเนี่ย มีหัว แล้วก็มีท้าย ใช่ไหมอืม กดมีหัวแล้วมีการกดอยู่เสมอ นะครับ อ่ะ คราวนี้ เอาซินซู่ผังก่อน ซินซู่ผัง ซิน สู้ผังนะครับ หมายถึงตัวซินที่มา มาอยู่ข้างๆนะครับ วิธีการเขียนเนี่ย เดิมทีเนี่ย อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ คือตัวซินเนี่ย นะครับ พอเปลี่ยนแปลงมาเป็นเนี่ย เราต้องเขียนมันใหญ่ครับ กดมีหัว แล้วก็กดหยุดครับ เตียนที่เราจะมาใช้เนี่ย คือเตียนที่มีเตียนเสี้ยเตียนสองเตียน แต่เราต้องจำให้ได้นะครับว่ามัน position เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ ส่วนอันนี้ติดนะครับ กดให้มันใหญ่หน่อย นี่อยู่นี่ อันนี้ติด ลักษณะนี้คือการเส้นขวางเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะเราเขียนนะตึ๊กตึ๊ก เตียนอยู่นี่นะครับ อันนี้อยู่นี่นะครับ แล้วเราก็จะเขียนตัวอะไรไปก็ว่าไปนะครับ ครับ อ่ะ สินสู้ผังกดตืด บางคนเขียนเนี่ยจนมีความรู้ว่า position อยู่นี่ คือเขียนนี่ปุ๊บนะครับ บิดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม คืนมุมการนิดหนึ่งดีด ติ้ว นี่มาอย่างนี้ก็มี
อืม
ใช่ไหมอ่ะ คือรู้ว่าตำแหน่งมันเนี้ยมันอยู่นี่ อืม นะครับ อยู่นี่ครับ อ่ะ ต้องรู้นะครับว่ามันเนี่ยอยู่ระดับไหน อ่ะ ไม่ใช่ว่าเอาเนี่ยมาติด อันนี้มาตามก็ไม่ใช่นะครับ สินสู้ผังจะต้องมีความใหญ่ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเขียนอะไรตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันเลยเป็นเรื่องของยินหยาง ถูกไหม เป็นเรื่องของยินหยางนะครับ ว่าอันนี้เส้นนี้มันเยอะ ถ้าเส้นนี้น้อยแล้วไปเขียนบางมันก็ไม่สวยนะครับ อ่ะ ใครยังไม่เคยได้บ้างเนี่ย ในเนี้ย
หนู
อ่ะหนูเดี๋ยวเอาไปเลย อันฉี
ฉีอ่ะ
อันฉีอ่ะ อ่ะ ดูสร้างเจียนสู้ อันนี้เยอะ สร้างเจียน เจียนแปลว่าอะไร
แหล
แหลมจำได้แล้วใช่ไหมอ่ะ หมายถึงเราจะไม่เขียนอย่างนี้นะครับ เพราะตรงนี้มันเกิดมุมนะครับ เราจะแปลงมาเพื่อใช้กันกับตัวเหมือนดูนะครับ ตัวเหมือนเนี่ยปืดนะครับ อ่ะทำไม ใช้ตรงนี้เส้นหนึ่งนี่ตรงนี้ด้วยนะเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ อย่าลืมนะครับ เอามาเส้นนี้ด้วยนะเอาใหม่ ปื๊ด นี่เส้นนี้ด้วย เหมือน เหยินจื้อผัง ปื๊ด ซวงเหยินผัง ปื๊ด กดเพิ่มแรงนะครับเริ่มมีเสียงแปลกๆนะครับอ่ะต่อไป ยื้อรื้อ ปืดหู หูนะ หูนะอ่ะเยี่ยจื้อตีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปืดเห็นไหม ทำไมเราต้องมีอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดช่องที่มันอย่างนี้ครับ เห็นไหมตรงเนี้ย มันก็ มันมันเหมือนกับมีเนื้องอกชนิดพิเศษออกมานะครับไม่สวย เหยินจื้อผังตึ้งเนี่ยกดเข้าไปนี่ครับรักแร้ดูแลไม่ได้นะครับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนื้องอกออกมาเห็นไหมอ่ะตัวยืด มันสวยไหมมันไม่สวยใช่ไหมในขณะนี้โล่งถูกไหมครับอ่ะอันนี้คือเรื่องของสร้างเจสุวิธีการเขียนแล้วครับนึกถึง เรื่องของไอ้เส้นนี้เอาไว้ นะครับเพียงแต่ให้มันยาวขึ้นเนี่ยไอ้เส้นเนี้ย นี่ครับกดเพิ่มแรงด้านซ้ายขึ้นมาตรงนี้เรียบ บี้หยุด เอาใหม่กดเพิ่มแรงด้านซ้ายมาบี้หยุดนี่เพิ่มมาแรงมาด้านนี้ บี้หยุดอย่างนี้ ตรงนี้ค่อนข้างจะตรง เพิ่มแรงเพิ่มไม่ให้เพิ่มมาแรง นะครับ นี่อย่างนี้
อาจารย์ชอบเล่น
นี่อย่างนี้เห็นไหม นี่กดเพิ่มมาแรงนะ อ่ะเอาไปความปากดีนะ
ตลาด
อืม
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
นี่ อ่ะ
เก็บเอาไว้ด้วย
สร้างเจียนสู้เวลาให้เพื่อนไปเนี่ยถ้านั่นเราไปขอเพื่อนเอ้ยเอาไปขอซีลองหน่อยอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ให้คนที่ได้เขาออกตังค์ให้นะครับอ้าว มีอีกไหมมี มีใช้กับอะไรครับบนซ้ายมาล่างขวา มุมที่เอียงจากบนด้านซ้ายเนี่ยมาด้านล่างขวาใช้สร้างเจียนสู้เข้ามาช่วยอ่ะจำตัวโขไว้เลยครับหนึ่งตัว
อืม
อืมช่วยเสียงเราจะไปเขียนอย่างนี้ไหม เนี่ยมันไม่สวย ใช่ไหม นะ
ก็สวยนะ
ก็สวยนะแต่จริงๆมันสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับอันนี้เฉียบคมกว่ามัน finale กว่านะ มัน finale กว่าเยอะนี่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 เห็นไหม นะอะไรที่เกี่ยวกับอย่างเงี้ย เห็นไหมโอ้โห
โอ
อื้อหือ
้
เห็นไหมสุดเลยนะ ผมนี้ยืนตรงเลยนะ อย่างนี้นะ เห็นไหมอ่ะ นี่
อาจารย์ไลฟ์เพจเก้าแตกชัวร์
นี่เห็นไหมอ่ะสมมติเขียนตัวโจ้งเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยคือบนซ้ายมาล่างขวานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่ะตัวเสีย เนี่ยอย่างงี้นะครับอ่ะตัวอี้ บนซ้ายมาล่างขวาหนึ่งตัวบนซ้ายมาล่างขวาอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยว
อืม
นี่นี่ใช่ นะครับจำจำจำหลังเนี่ยบนซ้ายมาล่างขวาก็เป็นเส้นหัวแหลมเช่นกัน
อืม
นะครับ อ่ะต่อไป ใครยังไม่เคยได้บ้าง
เราซื้อมันก็คล้ายกับเตียนใช่ไหมคะคล้ายๆแต่ว่า
คล้ายๆครับแต่ว่าเตี่ยมันมีการบิดใช่ไหมอันนี้มันพุ่งตรงๆมาเหมือนกับ ข้าวสารเม็ดข้าวสารเนี่ยตึ๊ดเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
มันพุ่งตรงๆมาเลยครับเตี่ยมันจะมีการบิดบิดไปเบียมาใช่ไหมอันนี้มันไม่บิดครับมันตรงๆมาอย่างเงี้ย นะครับแต่ก็เป็นการเพิ่มแรงคู่กันจะกดลงไปเรื่อยๆแล้วก็บี้หยุด นะครับ เดี๋ยวเราเขียนตัวฝูเนี่ยเนี่ยต้องหัดเขียนนะ เนี่ยฝูก็เป็นสร้างเชนซู่เหมือนกันนะเนี่ยอย่าลืมนะครับสร้างเชนซู่นะ เปิดนี่ครับนี่บนซ้ายมาล่างขวาหนึ่งตัว นี่บนซ้ายมาล่างขวาเหมือนกัน อันนี้เรายังไม่เรียน ฝู
อื
อือหือ
ม
ผมนี่ยืนตรงเบย อืมนะอย่าลืมนะอ่าฝูเดี๋ยวเราต้องเรียนกัน นะครับ อ้าว บนซ้ายมาล่างขวาจะมีเยอะที่เป็นหัวแหลมคราวนี้ดูครับไอ้ที่ปลายแหลมมีไหม ถ้าเข้ากฎนี้หมายถึงตัวที่เป็นอักษรเส้นสุดท้ายเนี่ยทั้งตัวเนี่ย ไอเนี่ยพอดีมันเป็นสู้เส้นสุดท้ายพอดีนะครับถึงจะเข้าหลักนี้ นะครับถึงจะเข้าหลักนี้เท่านั้น
โอ
ระวังบาดนะเนี่ย
้
อาจจะบาดท่านได้นะครับ นี่ตืด
ๆเบี่ยงพู่กันมาทางซ้าย
ไม่ใช่ให้ให้มันมาลักษณะนี้ครับคือธรรมชาติของวงมืออยู่แล้ว นะครับถ้าแบบปื๊ดแล้วอย่างเงี้ยมันมันมันเราจะไม่สามารถบิดให้มันกลับมาด้านนี้ได้เลย
อืม
นะครับมันธรรมชาติมันอะเราค่อยๆยกไอ้ตัวเนี้ย กล้ามมือเราอะมันจะขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมันก็มาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับคราวนี้ เราเออผมถามว่าเวลาเขียนเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นสุดท้ายจริงๆเนี่ยเราสามารถกดหยุดได้ไหมกดหยุดได้นะครับกดหยุดอย่างนี้ก็ได้ นะครับเนื่องจากการเขียนในสมัยโบราณเนี่ยมันเขียนมาจากเพื่อลิงก์ต่อ
อืม
นะครับมันถึงทิ้งแหลมอย่างนี้ได้นะครับอ่า หมดยังเนี่ย เยอะมากเลยนะครับอ่ะดู
อันนี้คล้ายเลขเจ็ด
อ่ะแบ่งกันครับอ่ะน้ำหอมให้น้ำหอมดีกว่าน้ำหอมเขียนสวยมาก Y แกน X แกน X แกน Y นะครับ เวลาเจอตัวพวกอย่างเงี้ย คือเราจะต้องคำนึงอย่างนี้ครับ สัมผัสแกนนี้แค่นี้ เวลามาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะค่อยๆเชิดขึ้นครับ เป็นลักษณะนี้ เสมอนะครับ เช่น ปึ้ง สมมุติอันนี้แกน x สั้น เมื่อยไหมครับ แค่นี้ เห็นไหมครับ มันจะอย่างนี้ และเนี้ยสัมผัสนี้นะครับ เนี่ยเวลาเขียนตึ้งมาอย่างนี้ สมมุติถ้าแกน y สั้น แกน x ยาวเนี่ยครับ มันจะค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้ หยุด
อื
เป็นลักษณะนี้นะครับ
ม
เรื่องนี้ค่อนข้างจะยาก เช่น ตัวอะไรเอ่ย
กวาง
กวง
ยากมาก เนี่ยพู่กันไม่ดีนะเนี่ยมุก ไปโทษพู่กันอีก อันนี้ยาว ยาวทั้งคู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันค่อยๆสัมผัสนะครับ แล้วส่วนใหญ่เราจะบอกให้ ไอ้เส้นนี้เนี่ย ไอ้แกน แกน y เนี่ย มักจะอยู่ตรงกลางของอักษร เนี่ย ตัวกวางเนี่ย มันจะเหมือนกลางกลางของอักษรนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง อ่ะ ไปลองเขียนสัก